สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ The Archdeva Channel อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วก็คือรีวิวตัว Eventbattle กับวิธีการเล่นให้ชนะมันเนาะ แต่ครั้งนี้ผมจะมาเป็นตัว วงดนตรีห้วงลึกลับเนาะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นของมืด ซึ่งความสามารถของวงดนตรีเนี่ยก็จะเป็น ถ้าได้รับพลังมืดก็จะบวก1 damage แล้วก็สร้างสสารมืดสุ่มลงในช่องว่าง2ช่องเนาะ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ตี3 เพราะฉะนั้นมันจะตีแรง ทีนี้ deck ที่เคาน์เตอร์เลยก็คือแน่นอนแสง มันเป็นแสงแม่ไก่เนาะ เพราะว่าแม่ไก่สามารถสร้างไก่ออกมาได้เรื่อยๆ แล้วมันจะปิดช่องเอาไว้ ทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยเข้ามาตีเราในระยะประชิดไม่ได้ ซึ่งพอเขาเข้ามาตีเราในระยะประชิดไม่ได้เนี่ย สิ่งที่ดีก็คือ มันก็จะโดนไก่ตี damage ไปเรื่อยๆ จนเลือดหมดไปเองเนาะ แล้วก็อีกอย่างแม่ไก่เนี่ย พอ summon ไก่ออกมาใช่ไหม มันก็จะปิดสสารลงไปด้วยเว้ย แล้วมันก็จะทำให้สสารเนี่ยหายไป แล้วลดโอกาสที่จะโดน unit พลังมืดโจมตีเนาะ ทีนี้เรามีแม่ไก่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถ เพิ่มเลือดให้แม่ไก่เราได้เนาะ โอเค มิเกล โอ้ย แม่ไก่2ตัวดี
The music will help me overcome this, I hope.
เยี่ยมเลย โอเค มันใช้กันเอง เราก็ปิดไปก่อน เราตั้งก่อน
Feel the moonlight.
เดี๋ยวค่อยไปจัดการกับตัววงดนตรีเนาะ อ๋อ มันขึ้นข้างบนวะ
For my queen.
ไอตัวเนี้ยถ้าได้รับสสารมืดมันจะตี7เลยนะ อันตรายมาก ต้องระวัง สาวสวรรค์กาเทียเหรอ ไม่โอเค เอาไปอีกตัวหนึ่งก่อน
Feel the moonlight.
ตั้งได้ให้ตั้งไปเลยนะ แม่ไก่ตั้งไว้เยอะๆยิ่งดี โอเคมันโดนละ
This will be a long night.
เนี่ยพวกเนี้ยถ้ามี สสารมืดนี่แบบความสามารถอย่างโกงเลยนะ แต่ตอนนี้ดีคือมันไม่มีไง เราก็เลยยังพอสู้ได้ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มจัดการกับเขากันเลยเนาะ ก็ลงเคเรสไปสวยๆตีรอบวง เรียบร้อย มันไปตีไก่อยู่วะ ไม่เป็นไรมันตายแล้ว วงดนตรีหงแน่นอน 100% เพราะว่าเฉียงแล้วก็ตีปกติเนาะ โอเค พอวงดนตรีตายปุ๊บก็หมดปัญหาแล้ว เราก็ไล่เชือดได้เลย เนี่ย แล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บไก่ก็ลงช่องนี้กับช่องนี้ มันก็อุดแม่ไก่เข้าไป แล้วก็ ฟู ป้องกันเรียบร้อยครบ ทีนี้ บอทมันจะลงมั่วๆแบบนี้แหละ เพราะว่าโซ2ของตัววงดนตรีห้วงลึกลับมันเยอะ แต่ว่ามันเป็นโซ2คุณภาพไง ถ้าได้รับพลังมืดเข้าไปก็วุ่นวายอยู่พอสมควร ซึ่งเมื่อกี้ผมจะปิดสสารมืดทิ้งจนหมด เพราะว่าไม่อยากให้มันได้ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้มีทั้งไอ ตัวบวก5 damage ใช่ไหม แล้วก็มีจักรพรรดิแห่งความมืด ซึ่งตัวนั้นน่ะ มันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเว้ย เพราะว่ามันตีแรง แล้วก็ตีรอบวง ผมก็เลยต้องไล่ปิดสสารให้หมด แล้วก็ใช้ไก่ในการป้องกันตัวที่อยู่ด้านในเนาะ มันก็จะประมาณนี้แหละ วิธีการแก้ของวงดนตรีห้วงลึกลับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ละกันเนาะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะทำวงดนตรีวายุละกัน เป็นอันสุดท้ายสำหรับอีเวนต์นี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด Follow Page The Archdeva ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ละกันเนาะ สวัสดีครับ